สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกท่านครับ บายดีครับ มาอยู่กับบ่าวจานที่เก่าครับพี่น้องนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มาพร้อมกับฝนน้องบ่าวจาน
ครับใกล้แล้วครับมืดมาแล้ว
อ่ะสีฟ้าทายได้พี่น้องครับมืดมาแล้วนะครับ
ท่านบบุ
มาเบิ่งง่วงงามๆกับบ่าวจานที่เก่าครับประกันท้องตัวบ่าวจาน
ประกันทองสามโตแล้วก็แม่ลูกสามโตคือกันครับ
สามโคม
สามโคมครับ
อ่ะประกันท้องสามครับแม่ลูกสามโคมครับพี่น้องอาจติดไปเร็วเนี่ยครับมือนี้นะครับ
ครับ
พี่จาก็เพิ่งกลับมาจากเก็บเห็ดยุค่า
<laughs> หมานบ่ครับ
ก็ได้พ่อแกงแกงหนึ่งอยู่นะครับที่แรกนัดกันว่าจะทายกันบ่ายโมง ฝนตกนะบ่าวจัน
ครับฝนตกครับ
ก็เลยเอามันแดดออกน้อยหนึ่งก็เลยมากับมาแล้วกำลังมาคือเก่าพี่น้องครึมๆแล้วพุ่น ลมมาแล้วครับอีกบ่เกินครึ่งชั่วโมงน่าจะฝนตกครับ
เนี่ย
อยู่บ้าน หินเกิ้งครับตำบลคำโพนอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับบ่าวจานคนเก่าครับพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี บ่าวจานหลายๆช่วงนี้ ใส่หมวกมันกับเสือมันมามื้อนี้
ครับผมมื้อนี้ใส่จัดเต็มเลยครับ
มีสร้างมาฝากพี่น้องพร้อม
มีสร้างพร้อมครับมื้อนี้
<laughs> สร้างท้องพี่น้องตัวนี้ นะครับมาเบิ่งว่าน้ำกันนะบ่าวจาน
ครับผม
นะครับประกันทองสามแม่ลูกสามโค้งครับ
ครับ
ไปแบบเร็วๆครับฝนสิมาแล้วพี่น้อง เบิ่งสร้างทองพี่น้องตัวแรกเปิดราคาได้บ่าวจาน
เปิดราคาบอกครับเจ็ดหมื่นแปดพันครับ
เจ็ดหมื่นแปดครับพี่น้องสร้างตัวนี้
ครับผม
<laughs> ถ่ายสูงเลยบ่าวจาน
สูงร้อยห้าสิบห้าบวกลบครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกลบครับพี่น้องสร้างทองเจ็ดหมื่นเท่าไหร่ก็
เจ็ดหมื่นแปดครับ
เจ็ดหมื่นแปด
ครับผม
บ่เปลี่ยนใจ
บ่เปลี่ยนใจครับ
บ่เปลี่ยนใจต่อรองได้
แปดเดือนต่อรองได้คือเก่าอีกครับ
เอาละพี่น้องเอ้ยเจ็ด
ส่งฟรีอีกร้อยกิโลครับ
ส่งฟรีไปเลยร้อยกิโลพี่น้องเอ้ย
ครับ
เจ็ดหมื่นแปดพันครับตอนนี้เพิ่นทองครับ เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้อง นะครับวันที่ผสมครับวันที่ เจ็ดพฤศจิกาโอ้
ครับ
ท้องจักเดือนแล้วอาจารย์
แปดเดือนนั่นเลยครับ
แปดเดือน
ครับผม
โอ้ยพี่น้องมันกำหนด
แปด แปดเดือนห้าวัน
กำหนดคลอดเดือนหน้าวันที่ยี่สิบสี่พี่น้องยี่สิบสี่สิงหาคมหกห้าครับ
ครับผม
แปดเดือนกว่าๆแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับ
นะครับสร้างท้องสิออกแล้ว
ครับผม
ราคาเท่าไหร่ก็
เจ็ดหมื่นแปดพันครับ
เจ็ดหมื่นแปด
ครับ
บ่เปลี่ยนใจ
ครับบ่เปลี่ยนใจครับ
ตัวใหญ่พี่น้อง
ให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงครับ
โอ้ยลูกกระทบครับพี่น้องครับถ่ายสูงร้อยห้าสิบห้าบวกลบครับหนังหนาอ่างลึกนี่
ลูกกระทบครับ ครับ
ลำโตยาว
ยาวครับ
เครื่องดำ
ยาวใหญ่ครับ
ลูกที่อะไรครับอาจารย์ ลูกนี่เคยลูกที่โตู
ล กที่สามครับ
ลูกที่สามในท้อง
แม่นครับ
เคยมีลูกละสองตัวครับพี่น้อง ลูกที่สามในท้องเอาเบิ้งพี่น้องเบิ้งส่วนท้าย ท้องแปดเดือนกว่า
ครับผม
เจ็ดหมื่นแปด
ครับผมเจ็ดหมื่นแปดพันราคาห้องครับ
ราคาห้อง บ่เปลี่ยนใจ
ไม่เปลี่ยนใจ
เอาละพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง เงาหางกลมเพศสีดำนะครับพ่วงหางสีดำเกือบลากพื้นครับท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ท้องแปดเดือนผู้ใดยิงปืนอย่างน้อว่าจัน ยิงบางวะ
เพิ่นเอาอันนั้นลงปลาครับ
อ๋อเขาเจ้าลงปลา
งานงานศพครับ
งานศพ นี่ครับพี่น้องตัวแรก นะครับเป็นลูกกระทบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่ครับลูกกระทบเพิ่นขอบหูหลังหูดำจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับมีขนหมันต้นผากสิบกว่าเซน
ครับผมขนหมัน
ในหนึ่งพี่น้องไงมันหมัน
ครับ
นิดเดียว
งัวหูพร้อมครับ
หูบ่
หูครับ
นี่ครับหน้าขาติดโบดกีบเล็บง้อใหญ่ปกติดีเนาะ
ครับ
ลักหักระเบ้าจันใหญ่ไหลตัวแรกครับพี่น้องเจ็ดหมื่นแปดพันครับ
ครับ
นมซีเต้านี่มันติงเพิ่นบ่หรือหนังหรือเป็นเนื้อเพิ่น
เนื้อป่ะครับ
เนื้อเพิ่นดอกเนาะนี่เนาะ
ครับเป็นเนื้อ
มันเป็นติงเนาะพี่น้องนี่เบิ่งนำกันนมซีหัวใหญ่น้ำลางลาบไปหอดนมประกันขาทกขาถอนนะบ่าวจัน
ครับ ครับผมประกันคาโตคาตอนครับส่งสุดส่งจมประกันทองครับประกันทองอีกครับ
ประกันทองบ่ <laughs> แปดเดือนกว่าๆครับพี่น้องเอา
แปดเดือนหามือแล้วครับ
ตัวใหญ่ๆครับผู้ใดมักใหญ่ๆบ่ผิดหวังนี่เพิ่งฟังขวาเพิ่นครับหนังหนาอ่างเด็กงอที่ใหญ่
ใหญ่แห้งครับร้อยห้าสิบห้าบวกลบครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกลบครับตัวแรกงัวประกันทองตัวนี้ครับเป็นลูกกระทบเด้อพี่น้องเด้อสายลูกกระทบครับใบหูกับบ่ฉีกบ่แหวงครับนี่ได้โบดอยู่พี่น้องนะครับอ่ะกีบเล็บนี่ครับคอเท้าเพิ่นปกติดีนะครับน้ำล่างเพิ่น
ครับ
ลูกสามในท้องเจ็ดหมื่น
แปดพัน
แปด ราคาห้องครับส่งฟรีร้อยกิโลครับพี่น้องประกันทองประกันตำหนิกับบ่าวจานครับประกันทองนี่พี่น้องโอ้ใหญ่ไรความสูงร้อยห้าสิบห้าบวกลบงัวลูกสามในทองนะครับหนังหนาอ่างลึกครับลำโตยาวครับพี่น้องเป็นงัวเครื่องดำลูกสามในทองที่สำคัญทองกับ เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับผม
นี่ครับผู้ใดชื่นชอบในพ่อพันธุ์นี้ทองแปดเดือนกว่าแล้ว
แปดเดือนกว่าแล้วครับ
เดือนหน้าผูกไปอีเดือนไปท่านดอก
บ่ท่านนะครับไปตลาดรถ
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ย
ไปตลาดรถครับ
นี่กอกอกองไฟทาเลยเดือนหน้าพี่น้องไว้รุ่นลูกครับแปดเดือนกว่าแล้วแบ่งปันครับราคาตัวนี้
ครับ ครับผม
งามหลายพี่น้องเอ้ยใหญ่ท้องแก่พร้อมนี่ละนี่หน้าตาเพิ่น
ครับ
ใบหูบ่ฉีกบ่แบ่งเด้อพี่น้องเด้องัวลูกสามในท้อง
หน้าโหนกงามครับสไตล์ลูกกระทบ
แม่นนี่ครับลูกกระทบแบบนี้ผสมพอพันธุ์ว่ามันเดือดลอยมามันจะออกมาเป็นแบบใดเอาไปรุ่นลูกเอาพี่น้อง
บ่ผิดหวังแน่นอนครับ ตีซีตาสะแท้ๆ
<laughs> ต่อไปเบิ่งว่าท้องตัวนี้ปะ
ครับงัวทองอีกตัวหนึ่งครับ
ต่อไปก็ไปใส่มาบาดเอาของเท่าแตะเอาหัวทองตัวนี้
ตัวนี้ก็แปดเดือนคือกันครับ
ท้องแปดเดือน
ครับ
ว้ายไปเอามาใส่เนาะเมียท้องแปดเดือนบาทนี่เปิดราคาได้ว่าอาจารย์ตัวนี้
ครับ ตัวนี้เปิดในราคาหกหมื่นสี่พันครับตัวนี้
หกหมื่นสี่
ครับผม
เข้าท่าแล้วพี่น้องหกหมื่นสี่พันครับท้ายสูงในบ่าวจัน
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับมันตัวใหญ่พี่น้อง
ใหญ่ครับยาวอาดลาดว่ามันรถไฟ
กับ อ่า พาเล่มาอยู่เนาะ
แม่นครับพาเล่
พาเล่มาอยู่พี่น้อง
แม่เพิ่นเป็นเน้นเล่ครับ
อ๋อแม่ทุนเล่สมบามันมา
แม่นครับครับสมมันมาก
บางคนเขามักมักเลยแบบนี้เพราะว่าเล่กับเนื้อเนาะบามันก็ในเนื้อในหนังพี่น้องใหญ่ร้อยสี่สิบห้าบวกลบ
ครับ ครับ ครับเบิ้ง ครับเบิ้งแข้งขาแบบใหญ่เลยครับ
นี่ครับราคาอะไรก็
หกหมื่นสี่พันครับ
หกหมื่นสี่
ครับผม
บ่าวจานไปหามอเตอร์ไซค์ ท้องกับเจ้าพริกแดงพี่น้อง โอ้ยวันที่ผสม
ครับ
วันที่สิบห้าพฤศจิกาหกสี่ครับกำหนดคลอดยี่สิบห้าสิงหาหกห้าครับมีใบมีหลอดเด้อพี่น้องเด้อ ได้แปดเดือนกว่าอีก
ครับผม
นี่ครับพี่น้องแปดเดือนบ่
แปดเดือน เอ่อบ่ทันถึงดีครับ
เออวันถึงแปดเดือนเนาะ
ยี่สิบเจ็ด
วันที่สิบห้าเดือนนี้แปดเดือน
เจ็ดเดือนยี่สิบเจ็ดมือครับ ใกล้แล้วครับ
เคยไปดูจักตัวว่าจัน
ตัวลูกที่สองในท้องนี่ครับ
ลูกที่สองในท้องครับพี่น้อง
ครับ
ถ่ายสูงหน่อยสี่สิบห้าบวกลบ อีกสามมือ โม่ฝนมาละ
อีกสามสี่มือครับ
ปลายหูดำครับปลายเขาแต่งให้เรียบร้อย
ครบแปดเดือน ครับผม
จมูกสีดำครับเชือกฟังนั่นเขาในหนึ่งพันในอมเชือกดอก ฟังดึงเชือกกีบเล็บปกติดีประกันทองนะอาจารย์
ครับ ครับผมประกันทองครับ
ประกันตำนี้ค่าทุกค่าถอน
ครับผม
ประกันสิบห้ามือเนาะ
ครับผมประกันสิบห้ามือตามสากลเพิ่นครับ
เอาตามเขาเจ้าว่าเลย เออเอา ตามของอื่นครับพี่น้องสิบห้าวัน
ครับ
พริกแดงครับทองครับพริกแดงเด้อพี่น้องเด้อลูกสองในทองนุ่มจักเต่า
นุ่มซีครับบ่มีติงครับ
สี่หัวไว้ติงเนาะ
ครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับพี่น้องนั่งนะ งัวกะสไตล์ พาเหล่มาอยู่บามันพาเหล่มาครับ นี่ครับเป็นตัวที่สองครับหกหมื่นสี่พันต่อรองไหนเพิ่มเติมยังบ่าวจัน
ครับเพิ่มเติมนุ่มติงข้างหลังครับเริ่มนะ หลงโตมันหลายโตหลาย
มี มีจักติง
ครับมีติงหนึ่งครับข้างหลังเนี่ยครับ
มีติงหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มีติงหนึ่งอะสีเต่ามีติงติงหนึ่งครับ ครับกีบเล็บปกติดีนะครับพ่วงหางสีดำ
ครับ
นี่ครับงัวเคยไปดูกันหนึ่งโตครับพี่น้อง ใหญ่ร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับควันจับอยู่หมองนางครับนะครับทองกับพริกแดง อีกสามสี่มืออีกสามมือนะครับครบ
แปดเดือน
แปดเดือนพี่น้อง นี่ครับเพจสีดำ
นี่แหละครับติงทั้งหลังนี่แหละครับ
พ่วงหางดำ อ๋อมีติง อ่ะเป็นตัวที่สองครับอาจจะไปเร็วเนี่ยนะพี่น้องเด้อ ฝนมาแล้วว่าจานเลย แดดเปรี้ยงๆ
ครับบางหันแดดโอ้ยฮ้อนเอา
<laughs> มันเอาครับพี่น้องมันจะตกเท่มันเนี่ยที่บ้านปุ๋ยมืออื่น
บานนี่ฝนมาแล้วบัด
นี่ครับตัวที่สองพี่น้อง ชื่นชอบกะโทรมาหาบ่าวจานครับราคานี่หกหมื่นสี่เนาะ
ครับ โทรมาเลยครับครับผมหกหมื่นสี่พันครับ
บ่เปลี่ยนใจตัวละตัวใหญ่สิ
บ่เปลี่ยนครับให้พี่น้องแบ่งปันคือเก่าครับ
โอ้ยพี่น้อง
ส่งฟรีอีกร้อยกิโลครับ
ส่งฟรีอีกร้อยกิโลร้อยกิโลกับบ่าวจานกับไปคือเก่านะครับ <laughs> นี่ครับไปเข้ากับแต่งให้เรียบร้อยพี่น้อง สไตล์นี้นะครับผู้ได้ชื่นชอบในสายเหนือนะครับหลี่พาบามันมาอยู่นะครับ
เล่ผสมมันออกมาเป็น
โบแน่ใจเอามาเอาไปรุ่นเอา <laughs> เอาไปรุ่นเอาอาจจะออกมาคือพอก็ได้นะครับคือเจ้าพริกแดงก็ได้ก็บ่แน่ได้พี่น้อง
ครับ แต่ว่าแม่เพิ่นเป็นเล่มาแล้วครับวันนี้เพิ่นเพิ่นครับเครื่องดำครับ
นี่ครับ แม่นี่เป็นเครื่องดำแล้วนี่เป็นเครื่องดำแล้ว ถ้าเหลวต้องเป็นเครื่องแดงเครื่องไอ้ส้มพู นี่ครับพ่วง
เนื้อหนังดีครับแข้งขาใหญ่
พ่วงหางดำครับเพจสีดำพี่น้องถ่ายกัน เงาหางปีใหญ่ตัวที่สองใหญ่ครับพี่น้องตัวต่อไปว่าอาจารย์
ครับเอาแม่ลูกครับ
แม่ลูกเลยบด
ครับบดจัดจัด
โอ้โหบดแห้งแม่เพิ่นพูดหน้าขาคีบหูพี่น้องหน้าตา พ่วงหางนี่ดกบ่แบ่งผู้ใดเลย
ครับผมห่วงหางสุดยอด
งัวแม่ลูกลูกตัวแม่เบิ่งลูกเพิ่นเม็ดสีแดงๆเลยนะครับแม่เพิ่นเป็นงัวเท่าโบดพี่น้อง โบดเต็มพิกัดเลยครับที่สำคัญครับพี่น้องแม่เพิ่นท้องกับเจ้าพริกแดงแล้ว
ครับผม
นะครับประกันท้องพ่อแม่เพิ่น
ประกันทองครับ
เปิดราคาเท่าไหร่ครับอาจารย์คมนี่
เปิดราคาเจ็ดหมื่นสี่พันครับ
เจ็ดหมื่นสี่พันครับพี่น้องซื้อสองได้สาม
ครับผมซื้อสองได้สาม
แม่มันถ่ายสูงเลยครับอาจารย์
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบแล้วครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับเคยดูจักโตครับ
ครับ ตัวที่สามในท้องครับ
โตที่สามในท้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ลูกสองเพิ่นงามๆไปสามเดือนกว่าเนาะติเนาะ
ครับ ครับผม
แม่ก็ท้องสองเดือนแล้ว
ครับ
สองเดือนเออสองเดือน
สองเดือนครับ
ลูกออกมาแสดงว่าลูกมามันเดือนกว่าสมเลยนะพี่น้อง
แม่นครับ เดือนกว่าสม
ปีละลูกได้พี่น้องนี่
เพิ่นก็สมเลย
เจ็ดหมื่นสี่พันครับพี่น้องนี่พูดเรื่องมักหลายครับโคมนี่พี่น้องเอ้ยมักลูกเพิ่น
ครับ เพิ่นบ่ให้เสียโอกาสเลยเพิ่นนำเลย
เพิ่นทรงลูกแห้งเนาะบ่าวจาน
แม่นครับ
นี่พี่น้องครับเป็นไงบางท่านเห็นบ่เล่นงัวโบดงัวสีเครื่องดำสมแดงออกแดงพี่น้องสมขาวออกขาวครับ นี่พี่น้องนะครับส่วนมากเด้อ นะครับบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องบางตัวก็บ่ทรงลูกเนาะ
ครับ แม่นครับ
แต่ว่าตัวนี้เห็นผลงานเพิ่นแล้ว
เห็นผลงานครับ
สุดยอดลูกงามครับพี่น้องเม็ดสีแดง นะครับนี่กีบหูดำจมูกสีดำครับน้ำรางเพิ่นนะครับ เป็นเครื่องดำแล้วลูกเพิ่นแม่กับเครื่องดำ
ครับ
ลูกสามในท้องครับพี่น้อง นี่ครับแม่ลูกเพิ่นเพศสีดำพ่วงหางดำ แม่เพิ่นก็คลิปหูดำจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับหน้าโหนกงามเป็นบรามันลูกผสมนะครับ เจ็ดหมื่นสี่ครับพี่น้องส่งฟรีจักโล
ครับ ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโล
หนึ่งร้อยกิโลครับพี่น้องเอา ผู้ใดเร็วเด้อพี่น้องเด้อซื้อสองในสามนะครับ
ครับ
ถือว่า มันมีอนาคตเนาะบาจัน
อนาคตครับทั้งในท้อง
งัวพี่จ้านี่สมสามรอบแล้วไม่ติดอยู่
ครับ ในท้องก็มีครับ
<laughs> เลี้ยงพี่จ้าเลี้ยงครับงัวงัวบริขายพี่น้อง นะครับลูกออกมาสมจังใดก็สมยากพี่น้องเอ้ยอันนี้ท้องแล้ว
ครับท้องแล้วครับ
ท้องท้องครับเจ้าพริกแดงครับ วันที่ผสมครับวันที่สี่พฤษภาคมหกห้ากำหนดคลอดสิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกหกครับมีใบมีหลอดพี่น้อง นุ่มจักเต้าสี่
นมซีครับนมซี
ทำรางลาบไปหอดนมกีบเล็บปกติดีครับบดนะพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
เพจดำพ่วงหางดกแห้ง
พวงหางลกคักบ่ได้ปันหมูเลย
สีดำแต่ว่าลูกเพิ่นนี่สุดยอดครับพี่น้อง
ครับ
ให้ลูกงามสุดยอดเลยโคมนี่
แดงเข้มเลยครับ
แม่ท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับพี่น้อง
ครับ
ลูกฟังเหมือนมีแต้มบ่บ่มีเลย
บ่มีครับ
นี่ครับพี่น้องปอดปอด เพจดำ สมแดงได้แดงครับพี่น้องนี่ว่าสีเท่าบดนะครับ งามหลายพี่น้องเอ๋ย เจ็ดหมื่นสี่
ครับผมเจ็ดหมื่นสี่ครับ
โอ้โหราคาผมมักทุกตัวเลยบ่าวจานมือนี่
ครับ
ผมบอกตรงๆเลย <laughs> มันใหญ่ครับพี่น้องครับงัวมีอนาคตงัวเป็นตะเบิง
ครับใหญ่ครับ
นี่เบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องจังหน่อยเพิ่นท้องใหญ่ๆเนาะ จังหน่อยอ้วนขึ้นครับพี่น้องนี่เป็นตะเบิงครับ
ครับแม่นขั้นทองใหญ่นี่เป็นอ่างดีเลยเหรอครับหนาตับ
นี่น้ำล้างลาบไปหอดนมนมสีเต่า นะครับ อ่ะกีบเล็บปกติดี จมูกสีดำโบฉีกโบแบงคีบหูดำนะครับหลังหูดำหน้าโหนกงาม นะครับ แม่เพิ่นลูกสามในท้องครับพี่น้องลำโตยาวๆนี่ครับเป็นโคมแหลกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาฝากพี่น้องสามโคมบ่
สามคมครับ
สามคนนี้คือโคมแหลกครับเจ็ดหมื่นเท่าไหร่
ครับผม เจ็ดหมื่นสี่พันครับ
เจ็ดหมื่นสี่พันครับต่อรองไหนจนส่งขาด
ต่อรองได้ส่งขาดคือกันครับ
<laughs> ต่อรองไหนจนส่งขาดพี่น้องอ่ะนี่ครับนาคาติดโบดกีบเล็บงาม ประกันตำหนิครับงัวลูกสามในท้องครับประกันทองกับเจ้าพริกแดง นะครับแม่เพิ่นตรวจท้องเรียบร้อยแล้วบาจารย์เนาะ
ครับผม
ประกันทองครับพี่น้องเอา สื่อสองได้สามครับห้องไว้ เจ็ดหมื่นสี่พันครับพี่น้องครับลูกได้ดีสิ มักหลายครับพี่น้องซื้องัวเห็นผลงานเพิ่นแล้วเนาะ
ครับผม
ขนาดสมโตนี่สมโตบ่
ขนาดสมโตครับสมโตมากครับ
ถ้าสมหลอดมันจะเป็นยังไงบ่าวจัน
ครับสมหลอดเรื่องสุดยอดแล้วครับ
เอาพี่น้องเอ๋ยนะครับส่งลูกครับงัวตัวนี้ ลูกสามในท้องครับเอาไปดูลูกเอานะครับจังน้อยลูกเพิ่นก็ใหญ่แม่มันก็คลอดให้อีกตัวหนึ่ง
ครับ
เนาะบ่าวจานเนาะ
แม่นครับได้กำไรเนื้อๆเลยครับ
นี่ครับกำหนดคลอดเพิ่นก็กุมภาครับปีหน้าพี่น้องนะครับ น่าสนใจแฮงเป็นโคมแรก
ครับ
เจ็ดหมื่นสี่ต่อไป
ครับโคมที่สองครับ
ไปเบิ่งโคมที่สองครับพี่น้องมือนี้บ่าวจานจัดหนักให้เลยมีตัวงาม
จัดนะครับ
โอ้แถบแถบหลังมันแถบหลังมันสีดำเลยลูก ต่อไปครับพี่น้องเบิ่งงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับเป็นโคมที่สองกับบ่าวจานคือเก่านะครับ
ครับ
ลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง มันบ่าวจาน
แมนครับ
ลูกตัวแม่เปิดราคาเท่าไหร่บ่าวจาน
หกหมื่นเก้าพันครับ
หกหมื่นเก้าพันครับพี่น้องหกหมื่นเก้าพันต่อรองไหนงัวลูกแรกกันบ่
ครับ ลูกแรกครับ
งัวลูกแรกเพราะว่าเขาแม่เพิ่นสั่นนะครับ
ครับ ลูกแรกครับ
สดใสครับงัวลูกแรกแม่มันถ่ายสูงในบ่าวจัน
ร้อยสี่สิบบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบครับพี่น้อง
ครับ
นี่ครับลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับมีใบมีหลอดเด้อพี่น้องเด้อลูกสาว
ครับ
เกิดเดือนกุมภาปลายเดือนกุมภาครับพี่น้อง
ครับ
ได้ประมาณสามเดือนกว่า
แมนครับ
นี่ครับ แม่ยังมาทำผสมเนาะ
ย่างย่างครับ
โคมนี่หกหมื่นเก้าครับพี่น้องเอา
ครับผม
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้องนี่เครื่องเครื่องดำครับแม่ทั้งลูกไปแล้วฝนตกระบาดบ่าวจันพี่จ้าฝ่าวไรลิ้นพันกันแล้ว <laughs> แม่เพิ่นบรามันลูกผสมนะครับท้ายสูงร้อยสี่สิบ
แมนครับ สี่สิบบวกลบครับ
สี่สิบลบง้อเครื่องดำนะครับ
ครับเครื่องดำครับ
ง้อลูกแรก
ลูกแรกครับ
ยังบ่ทันผสมครับแม่เพิ่น
ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงครับ
อ๋อยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่
ครับ
ลูกกินนมอีกอย่างหนึ่งง้อลูกแรก
ทั้งแมนครับงวดลูกแรก
ส่วนมากจะเป็นจังซี่ละง้อลูกแรก <laughs> เพิ่นเลี้ยงลูกครั้งแรกพี่น้องอ่ะเพศดำพ่วงหางดำนมจักเต้าสี
ครับจอย นมซีครับ
ลูกเพิ่นเฮือแข้งเว้ยหน้าตาไหมมันพอเลยพี่น้อง
ครับ
นี่ครับผมลูกสาวเพิ่น คือพอว่าลูกเอ้ยเครื่องดำครับคิ้วหูดำจมูกที่ดำ นะครับลูกเพิ่น นี่ครับแม่เพิ่นน้ำล้างลาบไปหอดนม กีบเล็บปกติดีฝนตกลิ้นเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้
อย่าฝ่าตกแห้งเด้อ
อย่าฝ่าตกแห้งเด้ออีกโคมหนึ่งกับอีกท้องหนึ่งกันวะ
ครับ
หกหมื่นเก้าครับประกันตำนี้เนาะบ่าวจัน
หกหมื่นเก้าครับผมประกันตามนี้ครับส่งสุดส่งจมครับ
ค่าทุกค่าทน อ่า คือเก่า
ขาทุกขาถอนครับประกันคือเก่าครับสิบห้าเมื่อ
เบิ่งเพจเพิ่นปุ้ยดำ
ครับดำแห้งครับเครื่องเวทเพื่อ
<laughs> ดำว่าเป็นทานพี่น้องมึงจะจ้ามึงเคยเห็นนี่พวกนะ
ครับ ครับ
มันก็ดำแห้งเลยบ่าวจัน
ดำแห้งครับ
เพจสีดำพ่วงหางดำพี่น้อง แม่เพิ่นกนาค้าติดโบสนะครับ น้ำนมดีพร้อมนะขนาดจอย
ครับ
เอา
งวดลูกแรกครับ
ง้อลูกแรกจมูก
อนาคตไกลครับ
สีดำบ่สีบ่แหวงคลิปหูหลังหูดำพี่น้องพูน
ครับ
ขอบหูดำเลยนาโนก
ครับผม
ให้ลูกงามเนาะ
ครับผม
ยังบ่ทันผสมครับลูกไว้สามเดือน
ใกล้แล้วล่ะครับ
ลูกเพิ่นก็เหนียวหนาอยู่พี่น้องเบิ่งไทย อย่าเฝ้าห้องละทายพันแล้ว ฝนมาแล้ว
อยากให้ไปแล้ว
ลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาบ่เป็นหยัง ไปเรื่อยๆเฮาบ่าวจัน นี่ครับนาขาติดโบททั้งแม่ทั้งลูกเบิ้งให้หลายพี่น้องง่ายการตัดสินใจครับพี่จ้าจะบอกเร็วเด้อหกหมื่นเก่าต่อรองไหนจนส่งขาดครับส่งฟรีร้อยโล
ครับต่อรองได้ส่งขาดคือเอาครับ
งัวแม่ลูกพี่น้องลูกของ เค เอฟ สามหนึ่งครับน่าสนใจงัวลูกแหลกเด้อพี่น้องอนาคตไปแล้วนะครับ ลูกเพิ่นนี่เครื่องดำสนิทจมูกเพิ่นนี่ดำปึดเลย เพศดำปึดเลยพี่น้องเลย
ดำมาบรรทานครับ
อืมดำแห้ง ดำแห้ง ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
แม่เพิ่นก็ดำคือกัน
เพิ่นได้แม่เนาะคือวานล่ะ
ครับ แม่เพิ่นดำแห้งเด้
นะครับ สีกับสีคือพอนั่นละ อ้าวพี่น้องเอ้ยนี่ขาเหยียดตรงในลูกเพิ่น งามอยู่นะครับ แม่เพิ่นยังขาดำเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเอาพี่น้องเอ้ย งัวลูกแรกจังซี่ละ เพิ่นเลี้ยงลูกเป็นครั้งแรก <laughs> เออแม่นครั้งหนึ่งครั้งแรกครับ
ก็เลยนั่นแน่เนาะ ย่านหุ่นบ่ดี
ให้นมลูกไปจังซี่ละ นี่ครับนมเพิ่นดีเด้อนี่สีเต่า ไปไปคุ้นแม่ไปคุ้นแม่เพิ่นจังหน่อย น้ำนมดีแห้งคักมาดูบันทนาตับอ่ะต่อไปบ่าวจาน
ครับ ครับ
อ่ะพุกทะ
โคมที่สามครับ
อ่ะพุกทะพุกทะ เพิ่นนอนเกี่ยวเอียงทาละ
ไม่ล่ะลูก
หกหมื่นเก่าต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อโทรมาต่อเอา สดอยู่ครับมักน้ำอยู่ ลูกงามครับแม่สดงอลูกแหลก เบิ่งโคมที่สามครับพี่น้อง เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ ลูกของเจ้าแดงใบเล่ครับ
ครับ
เปิดราคาได้บ่าวจาน
หกหมื่นเก้าพันครับ
หกหมื่นเก้าครับพี่น้องเป็นโคมที่สามของมือนี่
ครับผม
หกหมื่นเก้าพันครับแม่พันไทยสูงเลยครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบงัวลูกได้แล้ว
ลูกตัวที่สองเหรอครับเนี่ย
ลูกที่สองตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
แม่ผสมบ่
แม่ยังไม่ผสมครับ
ย่างพระท่านผสมพี่น้อง นี่ครับลูกเพิ่นฮึกแห้งวันงัวเถิกพี่น้องเอ้ย
ครับ
แม่เพิ่นเคยเป็น lumpy skin นะเนาะ
ครับผมเคยเป็นลำปีมาแล้วครับเศร้าแล้ว
มีร่องรอย เป็นงัวเขาจากพี่น้องนะครับงัวเขาจาก เคยเป็น lumpy skin มาแล้วนะครับ ตอนลูกเป็นผมนะครับ ลูกเพิ่นเกิดเดือนกุมภาครับพี่น้อง กุมภาจักเดือนละบ่าวจัน กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาสี่เดือน
ลูกได้
นี่ครับลูกสาวฮึกแห้งพี่น้อง
สี่เดือนครับกับสิบห้ามื้อ
ลูกบ่เคยเป็น
สี่เดือนกับสิบห้าวัน
lumpy skin นะครับจักเดือนจักเดือนก็
สี่เดือนสิบห้ามื้อครับ
สี่เดือนที่ผ่านมาสังเกตจากน้ำรางเพิ่นพี่น้องเห็นบ่โอ้ยน้ำรางหนังหนาแห้งอ่างลึก
งามครับ
นะครับนาว่ามันงัวเถิกพี่น้องฮึกแห้ง
ให้ลูกงาม
นี่หน้าตาเพิ่นจมูกสีดำคลิปหูดำ ลูกของแดงใบเล่ นะครับมีใบมีหลอดพี่น้อง ลูกสาววัย สี่เดือน
งัวเขานี่ส่วนมากมักให้ลูกงาม
นั่นบ่ อืมเขาจากกันนะ
แม่นครับ
บางคนเขามักมักได้งัวเขาจากพี่น้อง
แม่นมันให้ลูกงาม
งัวเขาบีขึ้นกันเด้อให้ลูกงามงาม
ครับ
หกหมื่นเก้าราคาห้อง
ครับผม ต่อรองได้ส่งขาดหรือเอาหรอครับ
โทรมาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ
โทรมาต่อแล้วครับ
เพราะว่าลูกเพิ่นดีแห้ง
ครับ
นี่พี่น้องลำโตยาวหนังหนาอ่างลึก ลูกของแดงใบเล่ครับเครื่องดำเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งถ่ายพุ่น เนื้อหนังดีเลย เพจสีดำพ่วงหางดำครับ แม่เพิ่นกับเพจสีดำพ่วงหางดำคือกัน
ครับ
ขาดตำเลียงจักหน่อยเนาะแม่เพิ่นเนาะ
ครับผมขาดลำเลียงนิดหน่อยครับ
เอาไปเลี้ยงเอาพี่น้องเอ้ย
ย่ามนี่ขังคอกหลายครับส่วนมาก
เพจสีดำพ่วงหางดำช่วงช่วงเกี่ยวไอ้ช่วงดำลงหน้า
ช่วงว่านเข่านะครับ
กินตะเฟืองนะคอกได้ก็ได้
กินแต่เฟื่องครับส่วนมาก
นี่ครับ ยังไม่ได้ผสมเนาะแม่เพิ่นเนาะ
ย่างครับยังไม่ได้สมครับ
เคยเป็น lumpy skin เด้อแม่เพิ่นจมูกสีดำบ่สีกบ่แบงครับพี่น้องเป็นหัวขาวกาก นะครับควันจับจมูกนั่งทับนะครับลำโตยาวพี่น้องน้ำรางลาไปหอดนมนมสีเต่านะครับเนาะ
ครับนมซีครับ
นมสีเต่า อ่ะกีบเล็บปกติดีครับ เพิ่นเคยเป็น lumpy skin นะพี่น้องเศร้าแล้วแตะปีกายละเบิ่งได้เลยลองรอย อันนี้มันมันเปียกครับซื้อฝนตก นะครับเป็นโคมที่สาม ลูกเพิ่นดีนี่แหละ
ครับย่าวอาหลาดเลยลูกเพิ่น
ซื้อเอาน้ำลูกเพิ่นพี่น้อง
แม่ก็ย่าวคือกัน
หกเพิ่นเก่าลูกเพิ่นวันงวดเถิกมึงหน้าตาเพิ่นตินะ
คันคันแนวนี้เขาจะว่าซื้อลูกแถมแม่ครับ
ซื้อลูกแถมแม่ว่าว่าอาจารย์
<laughs> ครับ
ลูกเพิ่นเปิดเท่าไหร่กันสิแถมแม่ให้
<laughs>
<laughs> ลูกเปิดหกสิบเก้ามานี่ลูกเพิ่นเนี่ย
แม่ครับ
แถมแม่น้ำเนาะ
แถมแม่
เอาพี่น้อง แดงใบเล่ครับ แม่ถ่ายสูงหน่อยสี่สิบเท่าไหร่สี่สิบบวกลบ
ครับสี่สิบบวกลบครับ
งวดลูกสองกันปะ
แม่นครับลูกที่สองครับ
อ่าหกหมื่นเก้าพันต่อร่องไหนจนส่งขาดพี่น้องโทรมาต่อเด้อลูกเพิ่นงาม นะครับอนาคตลูกเพิ่นถ่วมหัวแม่เพิ่นเด้จักเดือนกับอาจารย์ลูกเพิ่น
ไอ้ ห้าเดือนครับโอ้สี่เดือนสิบห้ามือครับ
สี่เดือนสิบห้ามือพี่น้อง
ครับ
น้ำรางเพิ่นงามงาม
ครับฝนมาแล้วครับพี่จ่า
เบิ่งน้ำรางเพิ่นจอนจอนเลยป้าว่าอาจารย์
พุ่นเด้พุ่นเออมาแล้วพุ่น
สี่
พุ่น
เออมาโลดมาโลดจักโมงกับอาจารย์มันสี่โมงบ่
<laughs>
งามเด้อพี่น้องหกหมื่นเก้าพันครับแม่มันเคยเป็น
ครับ
lumpy skin อันนี้มันฝนตกใส่เด้อพี่น้องมันบ่หลายปานนี้หรอก นี่ฝนตกใส่ซื้อฝนมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วเออเออมาแล้วครับ
ป้าว่าบ่าวกัน บ่ย่านบ่ย่าน งามบ่ลูกเพิ่น เอาสิขึ้นแม่ละบ่าวจัน
มันสิขึ้นแล้วบ่แม่เพิ่นสิขึ้นแล้วบ่
เอาแม่เอาแม่ขึ้นขึ้นขึ้นลูกขึ้นขึ้นแล้ว ขึ้นมึงดู
สู้เลย
อึ๊บ
บ่ขึ้น
บ่ขึ้น เสียงมาแล้วเสียงฝนมาแล้ว
ครับเสียงมาแล้วครับ
เปียกน้ำกันเท่ามือนี่ปะ ปุ่นบ่ย่านบ่ย่าน
บ่ยานเอาเลย
อยู่ใต้ฟ้าเนาะไม่นานฝน
ครับ
เอา ผู้ใดมักสีนี่ หัวเล่
ครับผม
หัวลุ้นพร้อม
หัวหลุนพร้อมแล้วครับ
อุ้ยหนึ่งในร้อยหาหาว่าไดนี่บ่าวจัน
หายากนะครับ
หายากเลยสิบบ้านก็บ่เจอนี่งามๆสิ
ครับ แมนครับ
เปิดราคาเท่าใด
เปิดราคาเบาๆครับสามหมื่นสี่พัน
ท้องบ่ ท้องบ่
ท่องครับ
เปิดเท่าไหร่ก็
ท่องหาหกเดือนอะไรได้นี่ครับ
เปิดจักบาทก็
สามหมื่นสี่ครับ
สามหมื่นสี่พันครับพี่น้อง
ครับ
ท้องแค่เดือนก็
ท่องหาหกเดือนแล้วครับโคมเพิ่นโค้มโตมากครับเลย
มีใบบ่ โค้งโตส้มตัวอะไรมาส้มเหล่หรือยัง
ครับ โค้มไปบ้าบ้านบ้านเนี่ยนะครับ
อ๋อบามันแดงบ่
ครับพองามอยู่บ้านบ้านแดงบ้านเฮานี่
สามหมื่นสี่
ครับผม
ต่อรองไหนส่งขาด
ต่อรองได้ส่งขาที่เราครับ
ท้ายสูงเลยครับ
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สีออกจังไดจำปาได้บ่
ที่จำปาประมาณว่า
มันมีเขาบ่เนี่ย
บ่มีครับบ่มีเลยเด้
<laughs> มันขึ้นล้นเกียงมันหล่อนนี่นะ
ครับ บ่มีเลยเด้เป็นอันเนาะอันเนาะหน่อยๆนี่
โอ้บ่มีเลยพี่น้องหัวโล้นธรรมชาตินี่จมูกเพิ่นบ่สีกบ่แหวงพี่น้อง
ครับ ครับ
อ่ะกีบเล็บงามงัวกะ เป็นงัวเหล่เห็นปะ
ครับ
แม่นบ่ว่าอาจารย์แม่นอยู่เนาะ
มันกระทบ กับคำว่าเลขกับแม่นนะครับ
<laughs> นี่ครับเพจเพจดำคำๆพี่น้องเอา
ครับ
พ่วงหาง
บ่แม่นเลข
เล่อยู่ดอกพ่วงหางเป็นจังซี่เอา
บ่แม่นเลขแท้
ที่ ผสมบ่กับไทยบ่
ครับ ครับผสมกันนะ
นมบวมล่ะ
ครับนุ่มบวมครับห้าหกเดือนแล้วล่ะครับเพิ่นว่า
สาวบ่
ครับ
ว่าแล้วเมื่อสาวท้องแรก
สาวทองแรกเลยนะครับ
ท้องยักเดือนก็
ห้าหกเดือนครับเพิ่นว่าอันนี้บอกมานะ
เอาเป็นหาเดือนเนาะหาเดือนกว่าเนาะเอา
ครับเอาไปหาเอาตามไว้ก็ได้ครับ
หาเดือน
ครับเจ้าของเพิ่นก็
สามหมื่นสี่พัน
ครับ
งัวสาวทองแรกไทยสูงร้อยยี่สิบบวกลบ
ครับ
ประกันทอง
ประกันทองครับ
ประกันค่าทุกค่าถอน
ครับผม
ฮะ นมซีนี่พี่น้อง นมซีเต่าบวมแล้วนะครับ
สาวทองแรกครับ
สาวทองแรกเอาเขาสังเกตเขา
ครับ
เขาจะสังเกตในลูกจักโตบ่เนี่ย
สังเกตเขาบ่ได้ครับ
บ่มีเขา
<laughs> บ่มีเขาสังเกตเขาบ่ได้
<laughs> เอาในกรณีนี้พี่น้องถ้าเกิดพี่น้องที่สังเกตเอาบ่มีเขาให้บักเบิ่งบักพี่น้องสังเกตยังเอาสังเกตนมเลยพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ เบิ่งเบิ่งนมมันแหละครับ
สังเกตนม
ครับนม
ครับว่ามัน
นมย่านหรือว่าย่าน
ผ่านสมรภูมิย่านไหลแห่งย่านไหลแห่งนมลูกไหลพี่น้อง
ครับ ครับ
<laughs> บางโตวางว่าสาวทองแรกก็เลย เอามันมัน ถ้าสาวทองแรกสี่ห้าเดือนมันนมบวมเลยพี่น้องสังเกตไง
ครับนี่ครับมันบวมแล้วครับ
ครับถ้าเคยมีลูกมาแล้วคุณแล้วแปดเดือนกว่าที่เก้าเดือนเนี่ยจังจังบวมนะครับ
แม่นครับแปด แปดเดือนกว่า
ท้องห้าเดือนกว่าครับนู่นนี่เด้อพี่น้องเด้อสาวทองแรกสามหมื่นสี่พันครับ
ปล่อยน้ำกลนมั่วบ่ได้ผูกเลยเด้อเนี่ย บ่ได้
<laughs> หัวพาเหล่นะเพออกคำๆพี่น้อง
หูแห้ง
เสียงฝนมาแล้วเนาะบาจารย์เนาะมือนี้กะ
คักพุ่นน่ะเออเออมาแล้ว
พอแล้วล่ะเนาะ นะครับฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยอาจจะคืบแน่หมื่นแน่ครับมักน้ำถูกโตเด้อมือนี้เด้อบาจารย์คืออยู่ครับราคาเกษตรกรอยู่
ครับผม ครับผม
ต่อรองเหรียญส่งขาดเนี่ยสำคัญต่อไงกับบาจารย์นะครับสนใจตัวใดประกันทองสามโต
ต่อรองได้ครับ แม่นครับ ครับผม
แม่ลูกอีก
สามโคม
สามโคมครับสนใจตัวใดก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมกับบาวจานครับ
ครับ
เบิดคืนเลยมือนี่บ่าวจาน
แม่นครับบ่ได้กรีดยางอีกแล้วผมเนี่ย
ผม ผมสิลงให้แรงโทรมาหาเบิดคืนเลยพี่น้องครับ
ครับบ่ได้กรีดยางโทรมาเลยครับ
เออพี่น้องเลิกงานสี่หาทุ่มโทรมาหาพลดเพิ่นนั่งถ่ารับโทรศัพท์กับบาวจาน
ครับผม
<laughs> พิกัดอยู่บ้านหินเกิ้งครับตำบลคำโพนอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ สำหรับคลิปนี้พี่จ่าปทุมราชกับบาวจานขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ